ผีชุดดำบ้านพี่ยักษ์นี่มันบรรยากาศหนังธี่หยดกันแบบจัดเต็มเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ซีคอนบางแคเขาจัดธีมธี่หยดแบบจัดเต็มเลยนะครับ ก็คือมีการเอาบ้านพี่ยักษ์มาตั้งไว้สามารถเข้าไปในบ้านได้ แล้วเราก็จะได้พบเจอผีตามแบบฉบับในหนังฉากต่างๆ ในเรื่องธี่หยดนั่นเองครับ วันแรกที่ผมเข้าไปนี่รอคิวนานพอสมควรนะ แต่ต้องบอกว่าคุ้มค่าแก่การรอเหมือนกันครับ เพราะพอเข้าไปข้างในแล้วเนี่ยมันทำดีมาก <laughs> ทำบรรยากาศวังเวงน่ากลัวกันพอสมควรเลย ถือว่าเป็นการแบบจัดหนักจัดเต็มนะเออภายในแบบบรรยากาศธีมมันเยอะแยะมากมาย ภายในนั้นกว้างใหญ่กว่าที่ผมคิดไว้เยอะเลยล่ะครับ บอกเลยครับว่าเดือนตุลานี้ครับ เดือนแห่งการปล่อยผีเดือนที่มีธีมฮาโลวีนด้วยเนี่ย ใครว่างๆแวะไปที่ซีคอนบางแคได้เลยนะครับผมเข้าไปในบ้านพี่ยักษ์ดูบรรยากาศธี่หยดนะเขาจะมีงานจนถึงวันที่ สิบเก้า ตุลานี้นะ